กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง
เออมันมีกันโปรเปล่าวะเนี่ย กดแบนเล่นจนเบื่อแล้ว
นางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ฮัลโหลพี่รู้จักค่ายดีมอนกันบ้างปะ
นอเด็กต้อง
ไปดิไปดิลูกพี่ไปแล้วไปแล้ว
มาด้วยดิเดี๋ยวกูเล่นบนผีด้วย
ไปไม่มีปืน
เฮ้ยพวกมึงไม่อยู่ไหนพวกมึงเบาอ่ะกูตบหน้าเลย
คนนิยมนอหนูควักควาย
เฮ้ยเก่งจังเลย
ถมปอปลาตากลม
เฮ้ยค้างนะค้างแต่นะเฮ้ยใครยิงไอ้สัตว์
พี่ขอปืนอะไรก็ได้ทั้งปืนนะผมไม่มีปืน
ไอ้สัตว์
ไปดิแม่งโดดแล้ว
ใครยิงอ่ะเมื่อกี้
สัตว์ไม่ฟังกู
เฮ้ยสกปรกไอ้มึงค้างนะ
ถ้าบอกห้าบอกห้าเพื่อค้างควาย
เล่นสกปรกนะ
ค้างแตกก็เหลือแม่
เอามึงเก็บ
กูไม่ได้เก็บสักอย่าง
เอาวะดิมอนเอาจริงเลย เอาเว้ย
โหลมีตัวห้าปืน
เอาเก็บของ
ดิมอนเอาจริง
กูหาแรงนานเลยสัตว์
ปกติเว้ย
เออ
เจ็ดแม่แม่งโปป่ะวะไอ้เหี้ยแม่งเอาบวกสองยิงกูชุดเดียวกูงง โปปะเนี่ยฮัลโหลใช่
ไม่ได้โปรครับรู้จักค่ายดิมอนกัน
มันไม่ได้โปรไม่ได้โปรกูบวกแม่งอยู่
บอกพี่ไม่ได้โปร ไม่ตาย
ไม่โปรพ่อมึงอะบวกสองมึงยิงบวกสี่ชุด
เออไอ้เหี้ยชุดเดียว
ไอ้ปอ
ไม่มึงกูคมไอ้สัตว์
ไม่น่าโปร
กูคมกูบอกกูคม
ตัวคอน
ตัวคอนไก่เนี่ยตัวคอนไก่เนี่ย
เลื้อนจัด
ตัวคอนไก่เนี่ยต้องโปร
เออแจ้งก่อนแจ้งอ่ะ
มีตัวหรือหัวห้าแล้วปืนครับ
มีหัวหกและตัว
แล้วก็ไหน
เฮ้ยมาผมอยากได้หัวมีปืน
คนไหนคนไหน
ผม
นี่พี่อันนึงมาหนึ่งอย่าเพิ่ง
มีหัวหกและตัวครับ
ไอสัตว์เอ๊ะไม่กล้าออกกันมาเลย
มีตัวแปดขาย
มีหัวโบกและตัว
เตรียมตัวโดนได้เลยสัตว์
เออกูรออยู่ กูต้องกลัวไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่โอ้ย
ไม่คือกูต้องกลัวไหมเนี่ย กลัวไม่มีใครกล้าขึ้นแบบโคตรกาก
โอ้ยมึงเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ยเลื้อนเนี่ย
รู้จักปะค่ายดีมอนอ่ะ
มอนพ่อมันแม่ง
เนี่ยแตกกันนะเก็บเลย
ไอ้เหี้ยโปลิงหลี
ของแท้กูยิงหัวทุกเม็ดอะ
มึงก็ไม่ได้แค่อีกแป๊บเดียวนั้นนะกูส่งไปละ มึงเตรียมบินเลยอีหยอก
เออกูรออยู่ไอ้สัตว์สักทีดิสักที
เออกูส่งไปแล้วมึงรอแป๊บ
เออรอกูรออยู่ที่ขา
แอปอ่านก่อน
ไปเล่นอีกเซิร์ฟเลยโหเซิร์ฟนี้ไม่หนุกเลย
เดี๋ยวมึงได้ยู
เออกูรออยู่ เฮ้ยลงเซิร์ฟนั้นแปลกๆ คือมึงจะถ่ายรูปรัวอะไรขนาดนั้นวะ แอดมินมันดูแลเซิร์ฟเปล่าวะ แอดมินดูแลเซิร์ฟเปล่าวะ
หาที่ครับ
เซิร์ฟนี้โคตรนัวไอ้สัตว์รู้นี้น่าจะมาเซิร์ฟนี้วิ่งสอง
ดุ้งดีครับลูฟี่
ของแท้ครับ ของแท้ครับ
โปของแท้
ของแท้ของแท้ดิมอนของแท้
โอ้ยแม่งเลื้อนจัดไอ้เหี้ย
มันไม่มีปัญญาสู้
ระวัง
ปล่อยมันเล่นไม่ใช่เดี๋ยวโดนแบน
เฮ้ยโปผมยิงทุกเม็ดไม่ตายยิงแต่ตัวนี้เลยก็ไม่รู้
มึงยังจะเอาเสียงโปจริง
ของแท้ปะ
มันมาจาก
ของแท้ปะ
มาจากเซิร์ฟพีดีอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
มีปืนบอกเกียร์ขายครับราคา
โลฮาเตอร์
อุ้ย โอ้ยขโมย
มีปืนบอกเกียร์ขายครับราคาถูกมีสองบอกอ่ะพวกนี้ไม่อยู่แล้ว ครับ
โดนบวกหกล้อเลย
มีอะไรนะ
มีปืนบอกเกียร์ขายครับราคาถูก
บวกแปดมาบวกแปดมา
เก้าเก้ามีปืนหกแล้วหัวปืนหก
ค่ายดิมอนมีแบ่งอ่ะค่ายดิมอน
ปืนหกแล้ว
อะไรนะพี่ มีแถมของมีแถมของครับ
เอาว่ะ
เอา
ตัวบอกแปดขายมาไปดิ
อะไรเล่นอ่ะ
เอากี่บอก
หา1 1 บวก 5ครับ
เอาไว้มี
ผมมีเศษสองบอกอ่ะเอากี่บอก
ยาจบละ
ใครก็ได้บวกแปด
จะแบบ
ใครก็ได้
สองคนค้างเนี่ยเยอะหนึ่งคนค้างสองคนบางทีไม่ได้ของเลยบอกเจอ
คนใครก็ได้ตัวบวกแปด
สวยเนาะ
เอาหน่อยเดี๋ยวกูแถมบวกสี่
ก็พรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้ว
มีเท่าไหร่นะ
ผมมีสองบอก
ราคา
ขายตัวบวกแปดมาไปหน่อย
ผมยิงมาได้
บวกแปดมาไปหน่อยเดี๋ยวบอกให้บวก40
75ไป75
โอเคโอเค
จัดไป ผมมีคลิปครับได้แต่คอมพิวเตอร์
เรื่องมาเรื่องมา
พวกพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้กลับค่ายแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องขาย
ไอ้เหี้ยมันรู้ว่ามันเดินเข้ามา
แล้วมีอะไร
มันโง่เข้ามา
ดู
ไหนเอามาดู
นอนได้ไงวะเหี้ยเนี่ย
ไม่มีเรา
หวย
มีแต่เจ็บเจ็บ
หาระบบครับหาระบบ
หา115ครับหา115
117
หาระบบหาระบบครับ
หัวโตหกเลยวะ หา115
โต
หัวโตหกเลยวะ
ไม่มีอ่ะ
มีบวกหกบวกห้ามีผ่านครับมีบวกหกบวกห้ามีผ่านครับ
หาระบบหาระบบหาระบบหก
มีบวกหกบวกห้าพร้อมมีขายครับ
หา1บวก5ครับ
วิ่งเลยครับหาระบบวิ่งเลยครับ
โปไม่กากไอ้โปเหี้ย อ่อนเหี้ยตุ๊ด ที่เจ็ดเดี๋ยวสุดท้าย
รินใช่ปะ
หา1บวก5หา 1บวก5
ไม่ แล้วทำเวลากันโกงไหม
โอเคเรียบร้อย
โอเค
ไวเฟิร์สมีกันโปเปล่า
ไปเลยเพื่อน
หารับโบหกหารับโบหกสามเซตครับหารับโบหกสามเซต
หา1บวก5ครับ
ผมครับ
ไม่โปรมาได้ไงวะเฮียเรียนรั่วเลย
แม่งเหลือน
ไม่ได้โปปีหารับโบหกสามเซต
ไม่โปก็เฮีย
สามเซต
ร้องไม่โปรเดี๋ยวเกม
มีบวก5ขายครับ
แต่เด็กแจกต้นเกมมายิงเขา
มีเจ็ดขายครับมีบวกเจ็ดขายราคาถูกไม่อยู่
บวก สามอ๋อ
ไหนดูราคาเจ็ดหน่อย
ไหนวะไหนวะ
ไหน
หารับโบหกสามเซตครับหารับโบหกสามเซต
ขึ้นทางบนไหนเนาะ
มีตัวหัวบวกหกตัวหัวห้าพร้อมมีขายถูกครับ
มี5ขายไม่แพง
มีใครกล้าขึ้นไหม
หา1บวก5ครับ
ฮะ
แป๊บนึง
อะไรของมันวะโปรแรกหนาวะไม่เข้าใจมันสนุก
หาระบบหาระบบหาระบบ
พร้อมมีดพร้อมมีดเลยใช่ปะ
ฮะ
พร้อมมีดเลยใช่ปะ
หาระบบเว้ย
พร้อมมีดโอ้ขอราคานี่เหรอจะพร้อมมีดเลย
ไหน
พร้อมมีดเป่า
หาระบบหาระบบ
จบเลยเนี่ย
โอ้ยชิวอะไรปานนั้น
ได้ปะ
โอ้ไม่ไหวพี่ผมขอฝังยิ้มได้เนี่ยให้เลย
โอเคโอเคส่งเรียกมาเรียกมา
ราคาไหนราคา14ไหม
ใช่
จะตาย ทำรายการเดิมเลยก็ได้มั้งพี่
โอเค
มันทำเพื่ออะไรวะเหี้ยมันไม่กลัวโดนแบนเครื่องเหรอ
กู
พรุ่งนี้
กูโดน
ผมกลับ
กูโดนมาสองรอบแล้วนะ
เดี๋ยวมันก็รู้
สี่รอบแล้ว
เป็นไรมืดอะมืดอะเป็นไร
รู้ควายเดี๋ยวก็รู้
เออกูรออยู่นะ
เป็นไรมืดอะเป็นไร
ทักทีดิทักทีดิ
เก็บ
กูก็เล่นได้แต่กูก็เล่นได้แต่กูไม่เล่น
เฮ้ยโอ้โห
โง่ไง
เกาะโง่เหี้ยกูฉลาดมึง
ขอตัวได้ปะขอตัวได้ปะ
ฉลาดมึงแต่มึงยังไม่เกิดอะไรเหี้ยแค่นั้นแหละ
ขอตัวได้ปะขอตัววะสวย
มึงเป็นเด็ก
ฮัลโหลพี่มีตัวห้าปืนห้า
ดับติดโง่
ฮะ
พี่มีตัวห้าปืนห้า
ไอ้โง่
ไม่มีเลย
ระหว่างเดินทางได้ด้วย ทดลองใช้
โอ้น้องบอก
1 เดือนเลย
มีตู้ผมโดนมีดมีปืนขายครับ
ชมดู
มึงอะโง่เหี้ยวายกระเบือเหี้ย
โอเคครับ
แล้วตายกูอ่ะตายกูไม่ดับแต่นั่นตะกี้นะโง่โง่เดินให้
อ่อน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 
โง่จริงเลย
มึงโดนแบนแต่มึงโดนแบนแค่นั้นแหละ
รออยู่ไม่เห็นโดน
แบนแน่นอน
ยังไม่เห็นโดนเลย
กูให้ไม่เกิน20วิ
เออกูรออยู่นะสักทีดิ
รับมาหกเว้ย
เอา6 7เอา6 7มาให้กูดิ
ลุมด่าเลย
ไอ้เบอร์15โป
ด่ามันเดี๋ยวมันก็ร้องไห้ลุมด่ามันเลย
เท่าไหร่
เออกูรออยู่นะ
15โปเบอร์15โปเลข15โป14แล้ว14แล้ว
ไม่โปไม่โป
รออยู่
พอก่อน
ขอแบบรวดเร็วนะรอนานละ
ไม่โปไม่โปรอให้มันยิงหัวห้าให้เราดิ
พี่ชายอย่างนี้พี่รับไหมพี่ชายโกหกอ่ะพี่ชาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลิโต
พี่ตีมาหน่อยพี่ตีมาหน่อยเลข11พี่ตีมาหน่อยใครก็ได้
โตพี่ชายรับบกอยู่นะ
เฮ้ยตรงไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้เบอร์17อ่ะโปเลข17อ่ะ
หาระบบห้าหาระบบห้าเล่นไม่เชียว
โปมันยังมีอยู่อีกเหรอพี่
กดกระบาล
โปมันโปเลข17โป
ระบบห้าชิวครับ
เฮ้ยมันมีเพื่อนด้วยตัวเช่าอ่ะ
โจะโจะ
เอาเรียบร้อยโดนแบนเรียบร้อยแบนแล้วควายโง่เป็นกระตีนมันแบนแล้ว
มันบอกกูโดนไอ้เหี้ย
แบนแล้ว
ควายจัด
บอกแล้ว
ควายจัด
โง่ที่ผาย
ควายจัด
ปืนจัด
กูโดนยังวะเนี่ยอุ้ยโอเคเนี่ยโดนละบาย